สวัสดีครับน้องๆครับ มาครับ ตะลุยข้อสอบกันต่อนะต่อไปข้อที่ สิบหก ครับ ไล่มาครับห้า สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า นะสังเกตไหมครับว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับข้อนี้ เพิ่มขึ้นทีละ อันนี้เพิ่มมาห้าเพิ่มมาสิบสามเพิ่มมาแปดเห็นไหมครับ นะแล้วก็สิบสามไปยี่สิบเอ็ดก็เพิ่มไปเท่าไหร่ครับ ก็เพิ่มไปแปดเหมือนกันแล้วก็ยี่สิบเอ็ด ไปยี่สิบเก้าก็เพิ่มไปแปดเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็เพิ่มทีละแปด แปด แปด แปดไปเรื่อยๆเสร็จแล้วยี่สิบเก้าก็ไปอีกแปดน้องก็นับไปเรื่อยๆเลยครับ ยี่สิบเก้าบวกแปดก็เป็น สามสิบ เจ็ด สามสิบเจ็ดบวกแปดก็สี่สิบห้าแล้วก็นี้นี่ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่เก้าเก้าครับน้องทำอย่างนั้นไหมมีใครทำอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> นะใครมานั่งทำอย่างนี้นั่งนับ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 เขียนเต็มกระดาษไปเลยโอ้ บางคนถึกใช้วิธีถึก นะไม่ดีครับ ไม่ควรทำครับใครไปถึกใครไปลุยลุยลุยแหลกเจอเลขอะไรลุยแหลกซื่อๆลุยแหลกก็เป็นไงครับ เสียเวลาครับไม่ดีครับมีโอกาสบวกผิดด้วยเนาะ เราค่อยๆจัดรูปดีกว่าไหมเนี่ยจัดรูปเอ๊ะมันควรจะจัดยังไงให้มันหาตัวที่เก้าเก้าได้อย่างรวดเร็วโดยไม่นั่งมานั่งบวกทีละตัวทีละตัวการที่เรามาบวกทีละตัวทีละตัวเนี่ย เท่าๆกันเนี่ย ต้องสังเกตครับมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันด้วยเนี่ย มันก็เหมือนแม่สูตรคูณจริงไหม แม่สูตรคูณที่น้องท่องเนี่ยสามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสองเนี่ย รู้หรือเปล่าว่ามันคือการบวกเข้าทีละสาม สามหนึ่งสาม สามสองหกเนี่ยมันบวกไปสาม สามสามเก้าเนี่ยมันบวกไปสามน้องสังเกตไหม หรือแม่หกอย่างเงี้ยที่น้องท่องเนี่ยหกหนึ่งหก หกสองสิบสองก็คือบวกหกไปเรื่อยๆหกสามสิบแปดโอเคไหม มันก็คือแม่สูตรคูณอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันบวกไปที่แปด แปด แปดมันก็คือเป็นแม่สูตรคูณของแม่แปดนั่นเอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นพี่เก่งก็เลยแนะนำว่าให้น้องท่องแม่สูตรคูณแม่แปดนั่นแหละแต่ทีนี้แปดไปอีกเท่าไหร่ มันไม่ลงตัวนี่นะเอ้าแปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหกนี่นะเอ้าไม่เห็นได้เลยเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดรูปนิดนึงครับ พี่เก่งก็เลยแนะนำว่าให้น้องเขียนเป็น แปด เอ็น ก่อน ว่าเรากำลังท่องแม่แปดนะ เห็นไหมแปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนในนี้นี่คือพจน์ที่หนึ่งครับ อันนี้ก็เรียกพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่ไล่ไปเรื่อยๆครับลองดูพจน์ที่หนึ่งก่อนพจน์ที่หนึ่งเป็นเลขห้า หมายความว่าถ้าน้องแทนเลขหนึ่งเข้าไปเนี่ย n ก็คือพจน์นะครับแปดหนึ่งแปดแต่เราต้องให้ได้ห้าเนาะ ก็คือแปดหนึ่งแปด n ก็คือพจน์ที่หนึ่งต้องได้ห้า ทำไมถึงจะได้ห้าครับแปดหนึ่งแปดเนี่ย ก็ตามตัวเลยแปดหนึ่งแปดอยากให้ได้ห้าน้องก็ลบสามทิ้งไปสิ ทันไหม อ่ะคราวนี้ลองทดสอบดิแปดหนึ่งแปดลบไปสามเหลือ ห้าเออข้อที่หนึ่งถูกต้องครับ ต่อไป ลองแปดสองสิ แปดสองสิบหกก็เป็นไงครับ แล้วลบไปสาม ได้สิบสามเท่ากันไหมก็เท่าเออเห็นไหมทางสว่างเริ่มมาแล้วลองดูอีกทีสิเอ้าแปดคูณสามมั่งแปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ลบสามเหลือยี่สิบเอ็ดเห็นไหมเอาอีกทีสิแปดสี่สามสองสามสองลบสามเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสามสองลบสามก็ได้ยี่สิบเก้าไหมเย่มาแล้ว โอเค นะ คราวนี้ก็เป็นไงครับอยากหาตัวที่เก้าเก้าน้องก็แทนอะไรเข้าไปแปดคูณเก้าสิบเก้านะแค่นั้นเองครับแล้วก็ลบออกสามก็เป็นตัวที่น้องต้องการแล้วเย่ เก้าเก้าคูณแปดครับเก้าแปดเจ็ดสิบสองทดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดสิบสอง โอเคไหมเจ็ดสิบสองบวกเจ็ดก็เป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับ โอเคนะ จากนั้นครับ ก็เอาไปทำอะไรอย่าเพิ่งตอบนะ ก็เป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบสองลบสามครับ ก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็เป็นเจ็ดแปดเก้าเลยโอเคไหมเลขสวยเลยเจ็ดแปดเก้าโอเคนะ นะฝึกฝนบ่อยๆนะครับแล้วน้องก็ต้องเก่งขึ้นมาได้นะครับสู้ๆกันนะครับผม นะถ้ามีคำถามอะไรก็โพสต์ถามได้เลยนะครับติดต่อหาพี่เก่งได้นะครับ โอเคครับแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม